สวัสดีค่ะทีมงานเกม9yin กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานอยู่กับ patch เม้งก่าประกาศสิทธิ์ป้ายอัคคีนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะทีมงานก็ยังมีอาการคัดจมูกนิดหน่อยนะคะ ก็ ผลจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยผู้เล่นเองก็อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ โอเค วันนี้ทีมงานจะมานำเสนอในเรื่องของอะไรนะคะ เราอยู่ที่ patch เม้งก่านะคะ รวมไปถึงเห็นสัญลักษณ์นี้ด้วยนะทีมงานก็เลยคิดว่าเรามาเจาะลึกความเป็นเม้งก่ามากกว่านี้กันดีกว่า นั่นก็คือ ทะดาม ปราณของเม้งก่านะคะ เพราะว่าเราเคยนำเสนอในส่วนของ skill ไปแล้วเนาะ ปราณของเม้งก่า6ปราณนะคะ ปราณที่1นะคะ วิชาไฟแดง ทีมงานไม่ชอบชื่อนี้เลย พูดถึงทีไรคิดถึงผักบุ้งทุกที ไม่ต้องตกใจนะคะ หากจะมีส่วนในเสียงของที่ทีมงานเสียงหายไปนะคะ ก็ บางทีมันก็ต้อง <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอะอั้นกระแอบนะคะ โอเคค่ะ ปราณที่1วิชาไฟแดงค่ะ แต่ว่าตอนแรกที่เราทำ quest กันมันไม่ใช่ชื่อวิชานี้เนาะ มันเป็นชื่ออื่นเนาะ ปราณ2พลังเปลวสุริยันนะคะ ปราณ3คัมภีร์ใจตะวันโชน ปราณ4พลังเทพเพลิงผาน ปราณ5กลยุทธ์วิโรจน์ราชนะคะ ทีมงานชอบชื่อนี้อะ แปลว่าอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวไว้ค่อยหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเนาะ ปราณที่6นะคะ เคล็ดผ่านสมุดย้ายฟ้า ก็อย่างที่บอกว่าชื่อเขามันจะออกไปทางไฟไฟตามสัญลักษณ์เขาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปราณที่1กันก่อนวันนี้ทีมงานจะขอนำเสนอปราณที่1ถึง3แล้วกัน เพราะว่า ดูจากรายละเอียดแล้วมัน น่าจะต้องแบ่งเป็น2 part เนาะ แล้วก็ทีมงานจะบอกอีกอย่างนึงนะคะว่าในตัวปราณมันก็จะมีแบบรายละเอียดอย่าง เพิ่มกระบวนท่าเพิ่มลมหายใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเรียกได้ว่าตัวปราณมันจะต้องไป พ้องกับตัว skill แล้วก็จุดที่ผู้เล่นเปิดนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ทีมงานจะขอไม่แนะนำแล้วกัน เพราะว่าผู้เล่นก็จะต้องหาความเหมาะสมให้กับตัวละครตัวเองใช่ไหมคะ ทีมงานจะมานำเสนอในผลของเอฟเฟกต์ของปราณแล้วกันนะคะ ว่าปราณนี้มันมีผลเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะคะ โอเค มาถึง นี่ชื่อนี้พลังเพลิงแดงฉานนะคะ ก็เป็นชื่อตอนที่เราทำ quest กันใช่ไหม แต่ว่าพอไปเปิดในสมุดมันกลายเป็นวิชาไฟแดงเฉยเลย ซึ่ง ผักบุ้งดีๆนี่เอง ตอนนี้โจทย์ของทีมงานก็เปิดแดงรอเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูทีละเอฟเฟกต์กันละกันนะคะ ไฟเผาศัตรูก็คือเวลาโจมตี ถ้าเกิดว่าพอบอกว่าเวลาโจมตีปุ๊บนั่นหมายถึงว่าเราไปโจมตีเขานะคะ จะได้รับสถานะไฟเผาศัตรูภายใน 5 วิจะเพิ่มพลังทำลายกระบวนท่า blah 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 นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเอาแบบภาษาแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเราจะเพิ่ม damage มากขึ้นนะคะ จากที่เราโจมตีปกติ100แล้วก็อาจจะไปโจมตีเป็น150อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่า ด้วยความที่ว่า buff บอกว่า เราจะต้องโจมตีเขาใช่ไหมคะ แล้วก็ผล buff จะขึ้นที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นทีมงานก็จะให้ตัวละครชายเป็นผู้เปิดแดงแล้วกันเนาะ เราจะได้มองเห็น buff ชัดๆ โอเค เห็นไหมคะว่าเมื่อกี้มีไฟติดใช่ไหม เดี๋ยวทีมงานจะทำการทำให้ดูเลยอีกทีนึง เราดู damage สดๆไปก่อนละกัน ก็คือ damage จะอยู่ที่ 228 ใช่ไหมคะ ติดคีอีก เมื่อกี้ damage จะอยู่ที่ 284 คือทีมงานอาจจะดูพูดลกๆนะคะ เพราะว่าไอ้ตัว buff เนี้ยมันจะสุ่มติด คือเรียกได้ว่ามีโอกาสติด คือไม่รู้มันจะติดขึ้นมาตอนไหน มันก็เลยจะดูลกๆ โอเค เดี๋ยวทีมงานจะ รวบรวมสติหน่อย มา damage ปกติของเราจะอยู่ที่ประมาณ 248 นะคะ หรือว่า 228 เมื่อกี้ ขึ้นมาเป็น 274 เห็นไหมคะว่า damage ปกติมันจะอยู่ที่ 228 ถึง 248 ใช่ไหม แต่ทีนี้พอติด buff เมื่อกี้ขึ้นมาปุ๊บ มันจะ damage มันจะเพิ่มมากขึ้น ติดแล้วติดแล้ว 282 283 น่ะ เห็นไหมคะว่า damage มันเพิ่มมากขึ้นจริงๆนะ ถ้าหลายคนสงสัยว่า เฮ้ย GM Effect มันติดยากไปไหม ที่ว่ามันติดยากเพราะว่าตัวทีมงานเองทำให้มันติดยาก เพราะว่าถ้าทีมงานโจมตีแบบ ผู้เล่นกำลังต่อสู้กันอะมันก็จะติดง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเอฟเฟกต์พวกนี้มันจะ ขึ้นอยู่กับการโจมตีของเรา แต่ว่าทีมงานอยากให้ผู้เล่นเห็นภาพชัดๆ ทีมงานก็เลยเลือกที่จะใช้ skill แบบตีจึ๊กนึงอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้เห็นภาพชัดๆ แต่ว่าถ้าสมมุติเราต่อสู้จริงๆ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่า ยิ่งเราตีมากนิดขึ้น buff มันก็จะติดง่ายขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็จะทำให้เราดูได้ยาก และคือทีมงานอยากทำให้ผู้เล่นดูง่ายๆ ทีมงานก็เลยเลือกที่จะโจมตีแบบจึ๊กๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบ ดูมองเห็นชัดๆ เห็นไหมคะว่ามันติดไฟแล้ว เรียกได้ว่ายิ่งเราใช้กระบวนท่าเยอะขึ้น ผลของเอฟเฟกต์ก็จะติดง่ายขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู buff ต่อไปของเอฟเฟกต์ ดูเอฟเฟกต์ต่อไปของปราณนี้กันดีกว่าทีมงานเริ่มงงละ ไฟโกรธพุ่งแรงนะคะ เมื่อถูกโจมตี คำว่าเมื่อถูกโจมตีนะคะ นั่นหมายถึงศัตรูเป็นผู้โจมตีเรานะคะ เมื่อถูกโจมตีจะได้รับ ไฟโกรธพุ่งแรงภายใน 5 วินาทีสร้างความโกรธ 10 แต้ม ก่อนอื่นเลยความโกรธคืออะไรนะคะ ความโกรธคือค่าโทสะนะคะ ที่เราใช้ ulti นั่นเอง โอเค เรามาทำความรู้จักกับค่าโทสะนี้กันนะคะ ค่าโทสะนะคะ ถ้าเรายืนเฉยๆแบบนี้ มันจะไม่เพิ่มนะคะ เห็นปะ แต่ทีนี้ถ้าเรามี buff ไฟโกรธพุ่งแรงปุ๊บ ต่อให้เรายืนเฉยๆ ค่าโทสะก็จะเพิ่มขึ้น มา เรามาดูของจริงกันดีกว่า อันนี้คือไฟโกรธพุ่งแรงนะคะ เห็นไหมคะว่าค่าโทสะเราขึ้นแม้กระทั่งว่าเราอยู่เฉยๆเนาะ เดี๋ยวทีมงานจะทำให้เห็นภาพกันชัดๆอีกทีนึงเนาะ ทีมงานต้องปล่อย อันติออกไปบ้างแล้วล่ะ เห็นไหมคะว่าไฟโกรธพุ่งแรงพอมีบัฟขึ้นมาปุ๊บโทสะของเราจะเพิ่มขึ้นแม้ว่าเราอยู่เฉยๆถามว่าอ้าวแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อตอนที่เราต่อสู้โทสะเราก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว มันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อเราหนีนะคะ ถ้าเราติดไฟโกรธพุ่งแรงปุ๊บแล้วเราแบบว่าเฮ้ยเราอยู่ไม่ได้แล้วเราหนีไปตั้งหลักสักนิดนึงรอให้โทสะขึ้นอะไรอย่างนี้เราก็ใช้อันติสวนกลับน่าจะเป็นการช่วยชิงจังหวะเล็กๆแบบเล็กๆเลยอ่ะ โอเคซึ่งทีมงานก็ว่าเอฟเฟกต์นี้มันแบบเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่าไหมเนาะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นผลของปราณหนึ่งนะคะก็คือถ้าหากเราติดสถานะไฟเผาศัตรูปุ๊บ มันจะเพิ่ม damage ของเรามากขึ้นนะคะส่วนถ้าเราติดสถานะไฟกดพุ่งแรงนะคะต่อให้เรายืนเฉยๆโทสะเราก็ขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็จะขึ้นภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปราณ2กันก่อนแล้วกันนะคะ ว่ามันจะดีกว่านี้ไหม พลังเปลวสุริยันนะคะ นั่นก็คือ เราจะได้รับสถานะตะวันเดือดคุ้มกายเมื่อถูกโจมตี มีโอกาสชักนำตะวันเดือดปกป้องตัวเรานะคะ ภายใน 5 วินาทีนะคะ จะดีดกลับพลังทำลาย หรือว่าถ้าเรียกอย่างเข้าใจง่ายๆก็คือสะท้อน damage นั่นเอง รวมไปถึงพลังทำลายจะรักษาเราด้วย รักษาตัวเราหรือว่า heal ใช่ไหม เพิ่มเลือดอะใช่ เพิ่มเลือด แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ภายใต้สถานะระงับวิชาตัวเบาอัมพาตหรือว่าสลบปุ๊บ ไอ้สถานะรักษาตัวเราอะมันก็จะเพิ่มทวีความ เขาเรียกว่าไงวะ เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน มันจะเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มประสิทธิภาพเท่าตัวเลยนะคะ ซึ่ง ด้วยความที่ <laughs> ตัวละครชายทีมงานใช้กระบวนท่ากระจอกเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนว่าสถานะอันนี้มันทำอะไรได้บ้างนะคะ ผู้เล่นต้องสังเกตตัวละครหญิงนะคะ เห็นไหมคะว่ามันมีการรักษาตัวเองเกิดขึ้น รวมไปถึงมีการสะท้อน damage มาที่ตัวละครชายใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวละครชายเป็นผู้โจมตีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงแล้วกัน เห็นไหมคะ ว่ามีการสะท้อน damage เกิดขึ้น รวมไปถึงตัวละครเราก็มีการ heal เลือดเกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าปานนี้ดีกว่าปานหนึ่งแน่นอนในความคิดทีมงานนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูปาน3กันนะคะ คัมภีร์ใจตะวันโชน คัมภีร์ใจตะวันโชนนะคะ หลังใช้กระบวนท่าโกรธทุกครั้งจะเพิ่มทำลายกระบวนท่า เพิ่มขึ้น 30% ติดต่อกัน 12 วินาที เวลากลับปาน เวลากลับปานคืออะไร เวลากลับปานก็คือระยะเวลา cooldown ของ เอฟเฟกต์ skill เอฟเฟกต์ปาน อย่างเช่นมันจะติดสถานะตะวันจ้า2ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราติดสถานะตะวันจ้า2ไปแล้ว ระยะเวลา 24 วินาทีถึงจะทำการติดสถานะนี้อีกครั้งนะคะ แล้วก็โดยรวมของผลเอฟเฟกต์นี้นะคะ นั่นคือหลังจากที่เราใช้กระบวนท่าโกรธทุกครั้ง นั่นหมายถึงว่าหลังจากที่เราใช้ ulti เพราะว่า ใช้กระบวนท่าโกรธหมายถึงว่าการใช้ skill ที่มีความเกี่ยวข้องกับค่าโทสะนะคะ พอเราใช้ skill ulti ปุ๊บ เราจะเพิ่ม damage การโจมตีภายใน 12 วินาที ก็คือพอเราใช้ ulti ปุ๊บ ถ้าเรากด skill อะไรไปปุ๊บ damage จะเพิ่มขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตฟื้นพลังให้กับน้องก่อน เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะ เพิ่มจริงไหม ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าพื้นฐานของเรา damage จะอยู่ที่ประมาณ 250 นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ ulti กันดู แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลของ damage กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ทีมงานขออนุญาตเก็บโทสะก่อน โอเค เดี๋ยวทีมงานจะเริ่มใช้ ulti แล้วนะคะ 250 นะคะ เห็นไหมคะว่ามีตะวันจ้าส่องขึ้น เห็นไหมคะว่า damage เราเพิ่มขึ้นจากตอนแรก 250 เพิ่มมาเป็น 328 เรียกได้ว่า damage เพิ่มขึ้นเยอะนะ เพิ่มขึ้นเยอะกว่าการใช้ปราณหนึ่งอะ เดี๋ยวเราจะมาใช้กันอีกทีหนึ่งนะคะ 250 เนาะ อ๋อลืมไปว่า <laughs> ทีมงานลืมว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีเวลากับปาน ก็คือเวลาระยะ cooldown ของปานอยู่ที่ 24 วินาทีนะคะ เห็นไหมคะว่า damage เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนมากๆ เรียกได้ว่าสำหรับใครที่มันจะมีบาง skill ทีมงานรู้สึกว่าโทสะมันจะขึ้นไวใช่ไหม อย่างเวลา ulti ไปแล้วเราตีหลายๆทีอะมันแทบจะ ulti ต่อได้เลยคือรอระยะเวลา cooldown เสร็จอะ ใช่ปะทีมงานว่าผู้เล่นน่าจะประยุกต์ใช้ได้ ใช้ประโยชน์จากปานนี้ได้เยอะเลยอะ คัมภีร์ใจตะวันโชนนะคะ ก็เป็นปราณที่3ของสำนักเม้งก่านะคะวันนี้ทีมงานก็จะมาสรุปให้ตั้งแต่ปราณ1ถึงปราณ3ก่อนแล้วกันนะคะ ด้วยที่ว่า มันต้องพักแหละ <laughs> นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้เล่นที่สนใจสำนักเม้งก่านะคะ อย่าลืมไป Subscribe Channel Monster Caster ในช่อง YouTube นะคะ เพราะว่า สำหรับใครที่สนใจข่าวสารที่รวดเร็วก่อนใครรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และยังเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้อีกด้วย แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ผู้เล่นขอให้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าเราเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ จะได้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยด้วย วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ